สวัสดีครับพวกผมน้องซูนิวจะมาเล่นเกมนะฮะ
ตอนนั้น
Borderlands part สองนะฮะ
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม
ก็พบกับคุณโก้เหมือนเดิมนะฮะ
Borderlands ภาคสองนะครับ
นะฮะตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ตรงนี้นะฮะมา กูครับ ผมจะไปไฟแล้วนะฮะ
ครับ
คุณโก้มีคุณโก้มีหลอดสีฟ้าไหมหลอดสีฟ้าไหมฮะ เกาะอะฮะคุณโก้มีเกาะไหมฮะ
ไม่มีครับ
คุณโก้กดตัวไอดูนะครับคุณโก้มีเกาะไหมครับ
มีครับ
ใส่เลยฮะ ใส่ยังครับ
ไปแล้ว
โอเคคุณโก้บวกเลยครับ บวกเลยครับ บวกสิครับคุณโก้เป็นแท้งอะนะฮะ จริงผมจะอัดตอนผมอัดผมจะอัดตั้งแต่ chapter สองฮะแต่ว่าคลิปมันไม่เข้านะฮะผมลืมอัดผมเลยไม่ต้องอัดใหม่นะฮะ
โอ้ย อืมอืม เออช่วยผมด้วยนะครับ
ผมจะตายแล้วฮะ ไม่นะเราตายคู่ไม่
อ่าผมก็ช่วยคุณจุลีนะครับ โอ้โห มาถึงก็โดนกระหน่ำเลยครับ ด้วยอีปี
โอ้ครับเราผมแป๊บนึงผมจะช่วย
หลังครับ เออ ที่จริงผมก็อัดไปแล้วนะ แต่ว่าอัด กดแล้วแต่มันกดไม่เข้านะครับ